ดนตรีแบบไหนนะคะทำให้พี่ๆเขาดูว่าผู้ชายเป็นแมนอย่างเราเนี่ยก็เต้นเซ็กซี่ได้นะ โอเคไหมโอเคนะคะดนตรีพร้อมมาเลยค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะคุณพี่ขาคุณพี่ทุกคนประมาณนี้นะทำได้อยู่แล้วเนาะชิวๆเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มต้นด้วยฝั่งนี้ดีกว่านี่แหละไม่ต้องไปเกี่ยงฝั่งอื่นเลย สัมภาษณ์นิดนึงนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อพึ่งค่ะ
ชื่อพึ่งนะคะพึ่งอะไรคะ ผึ้งหลวง อ๋อ ผึ้งกระแตนอ่ะโอเค ผึ้งกระแตนอ่ะละค่ะ คุณพึ่งคะคุณพึ่งคิดว่าบนร่างกายของคุณพึ่งส่วนไหนนะคะที่คุณพึ่งคิดว่าเห็นแล้วเซ็กซี่ที่สุดคะ เจอไหมคะ ตายแล้วหาความเซ็กซี่ของตัวเองไม่เจอเนี่ยแล้วคนอื่นจะเจอไหมเนี่ยเอาอย่างนี้ละกันไม่รู้อะแต่เต้นออกมาแล้วยังไงให้เซ็กซี่แล้วกันนะ เชื่อว่าทำได้อยู่แล้วดนตรีพร้อมมาเลยค่ะ โอเค แหม ของตัวนะเนี่ยก็เซ็กซี่เหมือนกันนะอ่ะมาท่านที่สอง ใส่เสื้อเหมือนกันเลยเนี่ย เขารู้หมดเลยว่าเป็นแฟนคลับชลดาอ่ะคุณพี่คะสัมภาษณ์นิดนึงคุณพี่ชื่ออะไรคะ พี่ตุ๊กนะคะพี่ตุ๊กคะบนร่างกายของพี่ตุ๊กคิดว่า พี่ตุ๊กคิดว่าส่วนไหนของร่างกายตัวเองเห็นแล้วเซ็กซี่ที่สุดคะ
ตาหยีค่ะ
ตาหยีเหรอคะแล้วอย่างนี้เวลาเต้นคุณพี่ตุ๊กต้องเต้นตาหยีอย่างนี้ไหมคะ จะได้เซ็กซี่นะอ่ะไม่รู้แหละแต่วันนี้ยังไงต้องออกมาเซ็กซี่นะคะดนตรีพร้อมมาเลยค่ะ โอ้โห ปวดเทศเลยดูสิ ทำไปได้ คุณพี่คะ แฟนคลับตั๊กแตนคนนี้ไม่ธรรมดานะคนนี้เขาเป็นดารานะเป็นนักแสดงนะดูนี่วันนี้มาเต้นท่าเซ็กซี่เลยไปหมดเลย <laughs> เอาละค่ะอ่ะเดี๋ยวมาถึงท่านที่3ท่านนี้ละกันขึ้นมาคนแรกเลยนะคะคุณพี่คะ สัมภาษณ์นิดนึงคุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่อ้อยค่ะ
โอ้โหขนาดเสียงยังเซ็กซี่นะพี่อ้อยค่ะ เซ็กซี่มากนะคะพี่อ้อยคะ พี่อ้อยเห็นคู่แข่งผ่านไปแล้ว2ท่านนะคะพี่อ้อยคิดว่ายังไงบ้างคะ
สู้ได้
สู้ได้ สู้ได้อยู่แล้วนะคะพี่อ้อยคะ พี่อ้อยคิดว่าบนร่างกายส่วนไหนของพี่อ้อยนะคะเห็นแล้วบาดตาบาดใจหนุ่มๆเซ็กซี่มากที่สุดคะ
Underwear
เอ๊ะที่เห็นมันก็ไม่แบนนะ อ่ะคุณพี่คะตั๊กแตนเชื่อว่าคุณพี่เนี่ยต้องลีลาเด็ดแน่ๆเลยดูจากลักษณะแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นดนตรีพร้อมมาเลยค่ะ โอ้โห ใช่ย่อยซะที่ไหนละอ่ะเดี๋ยวกลับเข้าที่ก่อนมาเดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้ก่อนคนนี้ไว้ทีหลังน่ะ ไม่มีเหตุผลค่ะไม่มีเหตุผล จริงค่ะคุณพี่คะ สัมภาษณ์นิดนึงคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนิงนะคะ คนบ้านเดียวกันกับตั๊กแตนด้วย
จริงเหรอคะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ด่านขุนทดค่ะ
อยู่ด่านขุนทดโอบ้านเดียวกันเลยบ้านกันหนองนกกระเรียนค่ะ แต่จังหวัดเดียวกันนะ
ขอเสียงคนภาคอีสานหน่อยค่ะ อันนี้ไม่แข่งกับใครนะคะเพราะเต้นไม่เป็นขึ้นมาเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดตัวเองที่เพื่อนยกขึ้นมา
อ้าวซะอย่างนั้นยอม แพ้ได้ไงนี่ไม่ยอมนะ
แต่ไม่สู้
เอ๊ะจูนก่อนไม่ยอมค่ะแต่ไม่สู้ เอ๊ะยังไง
ก็จะใจสู้แทนไงคะ
โอ้โหตากแตนเต้นไม่ได้หรอกค่ะเอาอย่างนี้ละกันขึ้นมาแล้วลงไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องสู้นะดนตรีพร้อมมาเลยค่ะ